วัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ
อ่าเป็นยังไงบ้างคะวันนี้ สำหรับ Special อี พี ของเรา
วันนี้เราอยู่เราจัดเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้ววะถ้าเกิดรวมที่เรามี
ครั้งที่
สาม
ครั้งที่
สาม
ครั้งที่สาม
สาม
อือหือ
ก็ยังเป็น มันก็เป็นบรรยากาศใหม่ๆอยู่ เพราะว่ารู้สึกว่าแต่ละครั้งมันก็ไม่เหมือนกันนะคะ อย่างครั้งแรกมันก็จะเป็นความรู้สึกแบบ first impression กับการที่ได้ดูกับทุกคนใช่ไหมคะ แล้วครั้งที่สองของเราที่จัดขึ้น scope งานก็เพิ่มแบบใหญ่ขึ้นจากเดิม แต่กลับกลายเป็นว่าอันเนี้ยมันคือ จากกันโดยสมบูรณ์ เพราะว่ามันจะเป็น special episode แล้วก็
เจน่าอย่าเพิ่งพี่เน่จะร้องนะ
อะไรนะ
ไม่
ไม่ใช่หมายถึงว่า
ไม่จากสิเรามางานแต่งวันเนี้ย
มัน เออ
เอออุ้ย spoil เลยเหรอพี่เน่เอ้ย
อ่า
มันเป็นเหมือนแบบ เอ่อจากกันโดยสมบูรณ์นะอยากให้ทุกคนดูแบบภาพ ที่มันทำออกมาเป็น special episode มันมันเป็นภาพที่
อืม
เป็นภาพที่น่ารักอะค่ะ คือมันเป็นตอนสุดท้ายก็จริง แต่ว่าอันนี้แหละมันคือจบอย่างสวยงาม ใช่
อ่ะพี่จินนี่ยังไงคะ
ใช่ค่ะ ก็รู้สึกคือครั้งเนี้ยมันเป็น Special Episode ที่เราห่างหายไปจาก Final Episode
อืม
ประมาณเดือนหนึ่งใช่ไหมคะ
อืม
ซึ่งมันก็มาวันเนี้ยมาด้วยความรู้สึกคิดถึง แล้วก็ความรู้สึกที่ดีใจแล้วก็ happy ที่เราจะได้เจอทุกคนอีกครั้งหนึ่งแล้ว
อือฮึ
มันก็เป็นความรู้สึกที่แอบใจหายนิดนึง เพราะว่าเราก็คงต้องบอกลาตัวละครของเราอย่างสมบูรณ์แล้วจริงๆ อย่างที่น้องเจน่าบอกก็คือมันถึงเวลาแล้วแหละที่จะส่งตัวละครกลับสู่นิยายจริงๆ แต่ว่าตอนนี้มันก็ไม่ได้เศร้าค่ะ หนูก็อยากจะดูพร้อมกับทุกคนเนี่ยแหละ เพราะว่าเราอะต่อสู้กันมาทั้งเรื่องแล้วใช่ไหม แล้วก็คนดูก็ลุ้นกันมาเยอะเหมือนกัน ตอนนี้ก็เหมือนคืนกำไรให้ทุกๆคนแล้วกันค่ะ ก็คืนความสุขให้แฟนๆที่ร่วมต่อสู้กับพวกเราหมอเปรมแพทแล้วก็มีพี่หมอโบพี่สิตาคอยเอาใจช่วยพวกเรามาตลอดทั้งเรื่องก็หวังว่าคืนนี้จะเป็นคืนที่มีแต่รอยยิ้มค่ะ
อ่าพี่มิวพี่เน่ล่ะคะยังไง
วันนี้เป็นงานมงคล
เออ
เป็นงานมงคลของตัวละครของเราทุกคน
มงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อย เตรียมละรอละ
ใช่เตรียมเลย งานมงคลค่ะก็ happy มากๆที่ได้กลับมาเจอตัวละครของพวกเราทุกคน อีกครั้งหนึ่งแล้วก็เหมือนมา เหมือนได้มานั่งอัปเดตชีวิตว่าเออตอนนี้พวกเขาเป็นยังไงบ้างมีความสุขกันขนาดไหนก็
อืม
น่าจะเป็น moment ที่น่าประทับใจแล้วก็ซึ้งอีกแล้ว <laughs> ทุกคนใช่ค่ะ
อืม
เออวันนี้เออไม่ได้เรียกว่าบทสรุปแต่ว่าเป็นเหมือน เหมือนเรามานั่งดูชีวิตของแต่ละคนว่าตอนนี้เขากำลังทำอะไรกันอยู่นะ
อืม
<laughs> ใช่ไหม ก็เออก็ประมาณนั้นค่ะ
ใช่
อืม
ใช่
จมูกยุง
อย่างนี้แสดงว่ามันจะหวานคู่ไหนมันจะหวานกว่ากันคะ
ไม่รู้ว่า
อุ้ย รอดูเลยค่ะ
เออ
คู่สามค่ะ
ฮะ
อาจจะมี
เออ
มีอีกหนึ่งคู่
อ่ะ เออ
<laughs>
เป็นไปได้
เรา
เซอร์ไพรส์
เราจะไม่แบบ spoil ความหวานเลยเหรอของของ พี่หมอโบกับพี่สิตาจะเป็นยังไง
ให้รอดูดีกว่าค่ะ
เออ
คู่เรา
ที่จริงแล้วเราลืมแล้วค่ะ
คู่เรามี character คู่
ที่จริงแล้วเราเราลืมไป
คู่เราก็จะมี character
ว่าใน special episode มันจะมีอะไรบ้างเราก็เลยตอบไปว่าเซอร์ไพรส์ดีกว่า
เพราะเราก็เซอร์ไพรส์เหมือนกัน
ไม่แต่เขาเป็นกุนซือใหญ่ในการทำให้คู่เราไอ้นี่นะเขาก็ต้องมีตัวอย่างที่ดีให้เราหรือเปล่า
วันนี้จะมีการขอบคุณกุนซืออีกหนึ่งเหล่า ใช่ปะเขาพูดถูกปะเจ๊พูดถูกปะ
อ๋อ เออ
คิดว่าน่าจะถูก
อ๋อแสดงว่าเราจะมีคนมาช่วยเราอีกแล้วเหรอ
ใช่ ใช่
ใช่
จะมีคน
เอ๊ะ หรือว่าเราจะขอบคุณเขา
ฮะ
อ่
เอ
อ่
า
อ
า
ไม่รู้ต้องรอดูแต่จะรู้สึกว่า
ใช่ต้องรอดู
มันเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นนะคะ แบบ episode เนี้ยมันเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นแล้วก็คือตัดเรื่องขมออกไปเลยอะ
อืม
แต่มันมันเป็นแบบชีวิตคนคนหนึ่งที่ควรที่จะได้รับความสุขขนาดนี้อะเออ
ใช่
กับการต่อสู้ฝ่าฟันกันมาหลายๆหลายๆอย่างอะไรเงี้ยค่ะ
โอ้ใช่ทุกคนจะได้เห็นตัวละครแบบเป็นมนุษย์
ใช่
อืมอืม
มากๆอืม
อืม
happy จริงๆสักที
อ่า
Yes
แล้วชีวิตจริงอันไหน happy กว่ากัน
ช่วงนี้ไม่ค่อย happy เลย
ไม่ happy อีกเหรอเมื่อวานอ่ะเจน่า
ก็ happy อยู่
happy แหละเมื่อกี้นั่งแต่งหน้าอยู่สามชั่วโมงอ่ะ
แต่โซแบบ ค่อนข้างที่จะแบบทำงานทุกวันค่ะ
เออเออ
เฮ้ย I love my job I love my job
ก็ love my job อยู่
I love my job
I love my job
เฮ้ยแต่
I
I love
เมื่อวาน คุณเห็นหรือเปล่าว่าเจน่าน่าจะ
love my job
love my job ที่สุดนะ
อืมมี คิสมีคิส
love my job อยู่แล้วค่ะ เราต้องรักในอาชีพของเรา
เออ
และมีความสุขในทุกวันแต่ใต้ตานี่ก็ไม่รู้
เออ
เพราะว่าเราก็
ไม่แต่ว่าหลายคนถามว่าแก้มคุณยังอยู่ดีอยู่หรือเปล่าเมื่อวานอะ
วันนี้ยังสวยวันนี้สวยอยู่
ปวดเออว่าแล้วทำไมปวดเนาะ
ฮะ
ปวดเพราะอะไร
ปวดโหนกแก้มมากเลยสอง
เอ๊ะ
เมื่อ
ฮะ
โหนกแก้ม
วานพี่ๆได้ดูได้ดูเขาหรือเปล่าคะ
อ๋อ
เห็นค่ะ
ที่เขาออกเขาทำงาน
เห็นโอเห็นมีคนแคปมา
อ่า
อวด
โทษทีนะคะผมเป็นแม่ค้าแล้ว
ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นครับผม
เออ
เด้อหนึ่งเด้อสองเด้อสามเด้อ
นั่นแหละ เออเริ่ม
เออ
อืม
แล้วก็กดกระดิ่ง
มีกระดิ่งให้กดไหม
มีค่ะ ปัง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 
ไม่ใช่ตอนเนี้ย
อ่า ไม่มีเพราะเราไม่ได้ขายของวันนี้
ทำไมหรออยากให้อยากให้เป็นเหมือนเมื่อวานอีกเหรอคะ
ใช่
ค่ะ ถ้าเกิดใครแบรนด์ไหนนะคะ จ้างได้เลยเจน่าจินนี่พร้อมขายของ
ไม่พี่หมายถึงว่าคุณอยากถูกหอมแก้มอีกเหรอ
อะไรนะคะ
คุณอยากถูกหอมแก้มอีกเหรอคะ
ไม่ก็ไปดูในซีรีส์บ้างเก็บให้เขาดูในจอกันบ้างถ้าแบบเออดูบ่อยๆเนี่ยมันก็จะ
คือ ไม่เบื่อหรอกเนาะ
ไม่ค่อยฮะไม่เบื่อ
ไม่เบื่อ
อ๋อหรือไงหรือพี่ต้องไปดูพี่มิวพี่เน่แทน
หรอ
ดูหมด
ไม่ก็
โอ้ยดู
ลันนี่แหละ
ก็ดูหมดก็ดูหมดดูหมดนั่นแหละ
ให้หมดเลยเนี่ยแหละค่ะ
อิจฉาเขาไหมอิจฉาเขาไหมเมื่อวานเนี่ยเขาเขาไปทำงานเขา
อะไรนะ เอ็นดูน่ารักเห็นกดกระดิ่งกันแบบกิ้ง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 
อืม
หัวใจหรือเปล่า ได้ไป tap tap หัวใจหรือ
jingle bell jingle bell jingle
เปล่าคะ
พวกคุณ
bell
แชร์ด้วยกดแชร์ด้วยกดแชร์ด้วย
ซื้อกันหรือยังคะซื้อกันหรือยังคะ
เห็นเห็นคุณดึง
ซื้อ
อ่า
บาสอยู่ เราสนเราสนใจในสิ่งที่คุณดึงมา
หนูก็สนใจมาก
เราจะเพิ่งไปเห็นเขาเกี่ยวหูจริง
เออ
เกี่ยวจริงๆก็จะเกี่ยวให้เขาดูไงว่ามันเกี่ยวได้ไซส์ไหนก็เกี่ยวได้เออ
อ่า
เอาละค่ะ ที่พูดมาทั้งหมดนี้เป็นการ tie-in นะคะ
ใช่ค่ะ
ทั้งสี่คนนี้นะคะ พร้อมที่จะทำงาน
พวกเรายังว่าง
ไลฟ์ทุกอัตรา
ใช่ค่ะ
สามารถเข้าได้ค่ะ
แต่ว่าแต่เมื่อกี้เราก็นั่งอยู่เราได้ยินใช่ไหมพี่ติ๊กบอกเราว่า
ว่าอะไรคะ
ว่า
ว่าเจอกันแน่
เจออะไรคะ
เจออะไรคะ
เจอซีรีส์เรื่องใหม่แน่ละ
โอ้
โอ้เห็นเขาพูด
เออ
โอ้ยไม่ต้องถามพี่ติ๊กก็ได้เจน่าบอกเอง
เหมือนมีเยอะแยะ
อ่ะ spoil เลย
เออเจน่าไม่
spoil เลย
หนูบอกไปแล้วตั้งแต่นานแล้วหนูบอกว่าจะมีแน่นอนเรื่องที่สองอ่ะ
กลัวเลยเหรอ
ใช
เอ้ยแต่พี่ก็พวกพี่ก็อยากรู้ไงว่ามันจะเป็นประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ย
่ อุ้ย
เจว่ามันคงฉีกจากเดิม หมายถึงว่า มันคงฉีกจากเดิมแน่ๆค่ะ
อะไรที่ไม่เคยเห็น
จากที่เขาเป็นหมอเจเป็นนักแสดงอะไรอย่างเงี้ย
ก็อาจจะได้เห็น
เขาอาจจะไปอยู่ในน้ำอยู่บนฟ้าอะไรอย่างเงี้ย
หนูอาจจะอยู่บนฟ้าเจน่าอาจจะผ่าตัดฮะหรือว่า
ประมาณนั้น
ใช่หรืออาจจะเป็นเจจินอาจจะ
เออ
มันก็อย่างนี้แหละ
เป็น อะไรก็ตาม
เฮ้ย มันควรจะเป็นเจอ๋อขอโทษค่ะ
เอ้ย
เอ้ย
<laughs>
อาจจะแบบพลิก
อยากเป็นเหรอ
เปล่าหนูหนู ship หนู
อาจจะพลิกโผ
ship เจจิน
เออแล้วคู่นี้ล่ะคะยังไงสิ มีอะไรแบบอัปเดต
ก็มีแน่นอน
spoil ได้ไหมหนึ่งเดือนผ่านไป
ก็มีนะ ถ่ายแล้วถ่ายไปแล้วเอาเราเล่นค่ะ
อ่ะ
ก็มีก็เหมือนที่พี่ติ๊กบอกอะไรคะว่าต้อง
ใช
ว่าปีหน้ามีห่ลายเรื่องใช่ไหมคะที่เขาบอกว่ามีหลายเรื่องเลยเขา spoil ว่ามีหลายเรื่อง
ไม่ไม่ได้หลายเรื่องที่เราไปร่วมนะหลายเอาเรื่องที่เราเป็นหลักเนี่ย
มันก็ต้องมีอยู่แล้ว ใช่ไหมล่ะ
เออ
ใช่ก็คู่เราจะมาในบทบาทไหนครั้งนี้เออเราจะทำเราเราจะทำอะไรครั้งนี้
เราจะเป็นใคร <laughs> จะบินเหมือนเขาไหมหรือจะอยู่
เออ
เราไม่ได้บิน
ใช่
เอาไม่ได้บินเหรอ
เอ๊ะ
เราไม่ได้บินเราไปเรื่อย
อยู่อ้าว อ๋อโอเค
อืม
เรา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 คู่เราได้อ่านนิยายยังคะ
คู่เราเหรอคะ
เราเหรอคะ
ค่ะ
โอ้ยอ่านจบตั้งนานแล้ว
อ่านแล้วค่ะ
เอ้ยแสดงว่าคุณก็รู้แล้วสิว่าคุณได้อะไรแล้ว
รู้แล้วสิ
เออ
เราว่าเราเราว่าทุกคนทุกคนต้องชอบนะแบบทุกทุกคนน่าจะชอบเอ่อตัวพล็อตเรื่องด้วยเพราะว่ามันเป็นอะไรที่
นี่ไม่กลัวห้องดำเลยนะพี่เน่
เอ้ยไม่ไม่กลัวห้องไม่กลัวห้องดำเลยเพราะว่าพล็อตพล็อตเรื่องน่ารักมากแล้วก็ มีข้อคิดดีๆด้วยแล้วก็เป็นสามารถเป็นกำลังใจให้หลายๆคนได้แน่นอนจะพยายามสื่อ
ใช่ใช่ใช่
อารมณ์ตัวละครออกมาให้ดีที่สุดเพราะว่าทั้งสองตัวละครคือแบบทุกคน
อืม
can relate to แน่นอน
อาจารย์เรเน่
อืม
เจอแน่
อะไรเนี่ย พี่มิวยังไงเราจะเราจะเป็นเจ้าคนเจ้าชู้อีกหรือเปล่า
ล่ะ
อุ้ย
ตอนแรกก็ไม่ได้เป็นอยู่แล้วจะเป็นอีกได้ยังไงก็
ฮะ ฮะ
ฮะ
หมายถึงในบทบาทที่ผ่านมา
ไม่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 ค่ะ
รอบนี้เราจะเป็นรักเดียวใจเดียว
เป็นคนดีเป็นคนดี
พูดให้
เหรอ
จะ
เต็มเต็มปาก
ให้เต็มปากด้วย
ไม่
ไม่ชอบชอบ
ไม่พูดงี้ไม่
รักจริงด้วยค่ะ
เออ
เป็นแรกก็เป็นไปเถอะขอให้เป็นคนดีก็พอ
เออ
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 เป็นคนดีแน่ๆอยู่แล้วแหละพวกเราอะ
พอแล้ว
เป็นไงคะเรา
เรื่องต่อไปอะ
ไม่เราเป็นคน ดีมาตลอด
green flag ค่ะเรื่องต่อไปเรื่องต่อไป green เธอ green ปะวะ
Green
กรี
เออ
ป่าสงวนเลย
นกรีนแหละกรีนกรี
green flag เธอ
ค่ะคนเนี้ย
นกรีน
เออ
Yellow
ฮะ
yellow
เฝ้า
เย็นเห
เลยเหรอ
ระวัง
รอ
อยู่ในโซนเฝ้าระวัง
เป็นอะไรกับไมค์นี่
อยู่ในโซนว่าเราพี่มีเป็นยังไงเราจะแบบรอบนี้เราจะมาในบทบาทแบบประมาณไหน ยังเป็นคนเท่เหมือนเดิมหรือเปล่า
เท่แน่นอน
เราต้องเรา
อาจจะเป็น
มาเท่มาเท่
เนมิวเฮ้
ฮะ
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
อาจจะ
เฮ้ยอันนี้อะไรใหม่ๆอันนี้ใหม่
ก็สลับมันมุ่นไปหมด
เออ
มาก
ยังไงสิ
ไม่เอาไม่ spoil เราดูเราดูดีกว่า
เออเขาเขาเป็นคนเหมือนตัวละครเลยอะเธอทำเธอเริ่มกินตัวละครเข้าไปแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
เออ อ่ะงั้นให้ spoil ให้ให้ให้พี่มิว spoil หน่อยสิสักสามคำที่ต้องรอลุ้นกับคู่เรา
บึนบึนบึน
เฮ้ยเราอย่าไปกับคนอื่นเขา
เฮ้ย
ห้องดำค่ะห้องดำค่ะฮัลโหล
อ้าวอะไรมันก็อะไรก็เป็นได้
ห้องดำค่ะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วให้
เปล่า
เราอะ
ให้ให้เขา
เราอะทำท่าเลยด้วยเราอะทำท่า
spoil เอง ให้เขา
อ
ด้วย
ฮะ
ืม
เราอะทำท่าด้วย
หนูแค่ทำประกอบน้องค่ะ
อ่าพอแล้วมั้งเนาะ
เออ
ห้องดำนะคะสองคนนี้เชิญนะคะ
ค่ะ
เออ
นั่นอะ
เอ่อที่โรงที่อยู่ก็ประมาณสีดำๆอยู่เลยตอนนี้
ขอโทษ ขอโทษด้วยค่ะ
บรรยากาศพาไปเหรอ
บรรยากาศ
แล้วตกลงพี่มิวจะได้ spoil ไหม
โอเคโอเค
โอเคค่ะ
ไม่ spoil แล้วน้องพูดไปแล้วนี่
เฮ้ยเอาแบบนั้นเลยเหรอ
อะไรเราพูดเล่น
ก็นั่นแหละก็ตามนั้นแหละค่ะ
ๆเฮ้ย
เออ
<laughs> ไม่รู้ก็ตามนั้นแหละ
แต่แต่แต่เรื่องเรื่องนี้เขาเท่มากเลยนะ
เอ้ยทำไมเราต้องบิดขนาดนั้น
เขิน
เขาก็น่ารักมาก
เออ
อื
อุ้ย
ม
เขาก็น่ารักเหมือนกันค่ะ
เออ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ไม่ลืมกัน
เอออ่ะสุดท้ายแล้วอยากให้แต่ละคนขอบคุณแฟนๆหน่อยที่แบบว่า support มาจนถึงวันนี้
ได้เลยค่ะ
สุดท้ายแล้วจริงๆสำหรับผิดรัก
หรือว่า
หรือว่า
สุดท้ายแล้ว
หรือว่า
พอแล้ว
หรือว่า
special special episode
พอแล้วไม่มีเลย เดี๋ยว
ให้ให้ตัวละคร
เออ
เดี๋ยวมีจุดสอง
เขาไปใช้ชีวิต
อาจจะมีเซอร์ไพรส์
เออ
ไม่มีแล้วเหรอเล่น
ไม่มี
ทำไมคุณจะเซอร์ไพรส์จุ๊บเขาอีกแล้วเหรอจินนี่
คะ
เอ้ยวันนี้มันไม่มี
ไม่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 มี
หรือว่ามีของขวัญให้
อะไรให้ทำ
แล้ว
อีก
เอ๊ะ
เอ้ยเอ๊ะ
วันนี้มันไม่มีอะไรให้ทำยอดไง
เอ้ย เออ
ไม่คราวที่แล้วเขาให้ของขวัญไง
ทำยอดคืออะไรอ่ะ
เขาก็เซอร์ไพรส์หนูเหมือนกันค่ะบนหลังคารถหนูค่ะ
ทำยอดคืออะไร
เฮ้ย
ไม่แน่ใจว่าเห็นกันหรือยัง
อ๋อเออมันคือตัวอะไรอยากรู้อะ
อะไรบนหลังคาเหรอ
มานั่งเอาปากกาค่ะ
<laughs> จริงเหรอเห็นแบกอยู่เป็นกระสอบอะ
ไม่เห็นคืออะไรอ่ะ
อ๋ออัน
หนูไปเห็นสิ่งนั้นตอนประมาณห้าทุ่มครึ่ง
หมายถึงที่คุณแบกอยู่อันนั้นคือ
แบกเป็นถุงกระสอบใช่ไหม
เขามาเซอร์ไพรส์เหรอคะ
เขามาเซอร์ไพรส์บนรถหนูค่ะแล้วตัวเขาก็ไปแล้วเขาบอกว่าวางไว้ที่รถนะหนูก็เดินไปดู
อุ้ย น่ารัก
เออ
โห
พี่แจ็คครับเลย
ช็อกเลยค่ะ พี่แจ็คครับเลยค่ะอังคารคุมโปง
เออ
เดอะช็อก
อืม อะยังไงซิทำไมเราถึงเซอร์ไพรส์
ไม่ใช่คือเจียซื้อมานานมากแล้วค่ะ แล้วก็ไม่ใช่ของขวัญวันเกิดด้วย แต่คือหมายถึงว่า
แสดงว่าจะมีให้อีก
วันนั้นอะ เห็น อะไรนะ
เธออย่าเอาตู้มาวางไว้บนรถเรานะ
อะยังไงทำไมถึง
ยังไม่ประกอบ
ทำไมน้องถึงซื้ออันนั้นให้พี่จินนี่
ว่าเฮ้ยวันนั้นเจหลอนเหมือนนั่งดู พูดแอปได้ปะ
อืม
แอป
อืมอืมอืม
สีพูดเป็นสีก็คือ
อืม
วันนั้นอะ
ต้องดูในแอปขายของอันนึงเออ
วันนั้นอะดูในไลฟ์สดแบบ Take a time
เอ
อ๋อ
นึกออกปะ
อะไรนะอ๋อ
อ
Take a tardy
Yes <coughs> อุ้ยสำลักน้ำลายเลย
อย่าตลกเราเป็นนางเอก
แล้วทีนี้ก็เลยนึกถึงเพราะว่าเหมือนเจอพอดี แล้วก็เลยกดสั่ง แล้วทีนี้เขาก็เขียนว่าเสื้อคือมันจะมีเสื้อใช่ไหมคะ หมายถึงว่าเสื้อของตัวปากกา แต่ว่าเขาเขียนว่าสุ่ม เจ๊ก็เลยเขียนไปว่า ขอสีม่วงค่ะ
ขอสีม่วง
ขอสีม่วงได้ไหมคะ นะคะ อ่าสามประโยคอย่างนี้ แล้วก็ไม่รู้ว่าได้สีม่วงปะ
สีม่วงวันนั้นเขาทักมาเขาทักมา
อ่าแสดงว่า ขอบคุณนะคะ เจ้าของร้านถ้าเกิดดูอยู่นะคะ ถ้าเกิดรู้จักหนู ไม่รู้จักก็ไม่เป็นไร แต่ว่าขอบคุณค่ะที่ให้สีม่วงนะคะ
เขาทักเขาถามมาบอกว่า แบบว่าเออให้เลือกระหว่างสีม่วงกับสีฟ้าหรือสีอะไรอ่ะเราก็อ่ะม่วงอยู่แล้วเออก็งงว่าเขาซื้ออะไรให้หลังจากนั้นเขาก็หายไปเลยหายไปแบบว่าประมาณสองสามอาทิตย์อะเนาะแล้วก็กลับมาอยู่บนหลังคารถเรา
อืม
ก็ว่าวันนั้นไม่ยอมกลับบ้านสักทีก็อยู่อย่างนั้นรออยู่อย่างนั้นหนูก็ถอดขนตาก็ไม่กลับสักทีก็อยู่ยืนยิ้มอยู่อย่างนั้น
เกือบละ
เขายืนอย่างนั้นเลยเหรอเขายืนหมุนอยู่อย่างนั้นเลยเหรอ
อ่ะเออ เขาก็แบบยืนแบบยืนรอยืนรอก็แบบเอองงเขาเสร็จก่อนนานแล้วทำไมเขาไม่กลับสักทีก็ยืนรออ๋อ
อ๋อ อืม
แอบไปวางของไว้
เขาอยากเซอร์ไพรส์เราบ้าง
ใช่
น่ารักดี
หมายถึงอะไรคะ
หมายถึงของอะค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวนี่เดี๋ยวจะวันเกิดเขาแล้วนะเตรียมของขวัญหรือยัง
ถามใครคะ
ถาม <laughs> ก็จะวันเกิดพี่จินนี่นะเตรียมของขวัญหรือยัง
อ๋อถามถามหนู เตรียม
ก็บอกว่าเอาโบผูกตัวเองแล้วก็ให้เขา
เตรียม ไม่รู้ว่าแบบแต่มันก็ใกล้แล้วเนาะก็ต้องคิดให้ได้แล้วล่ะ <laughs> กำลังดูอยู่ค่ะกำลังดูอยู่ว่าจะเป็นอะไรดีกำลังหาที่เขาได้ใช้จริง
เราจะไปเซอร์ไพรส์เขาไหม
ๆโอ้ยแต่ว่า
ถ้าบอกตอนนี้มันก็ไม่เซอร์ไพรส์แล้วค่ะพี่
มีให้ยืมแม่แม่
<laughs> ยืมอะไรเหรอตังค์เหรอไม่ม
ปล่อยกู้ก่อนได้ปะ ปล่อยกู้ก่อนได้ไหมแต่เดี๋ยวให้เดี๋ยวได้โบนัสละ
ี ไม่มี เออ
ปลายปีละ
ปลายปีแล้วเราแสดงว่าเราเตรียมของขวัญให้เขาสิ
ค่ะ กำลังดูอยู่ค่ะ
เออ แล้ววันนี้มีใครจะเซอร์ไพรส์อะไรใครอีกไหม
โอ้ยถ้าบอกตอนนี้มันก็ไม่เซอร์ไพรส์แล้วค่ะ
อ่ะวันนั้นพี่จินนี่แอบ spoil เล็กๆมาได้เลยตอนสัมภาษณ์
จะไปอะไรคะ
หนูไม่ได้ spoil อะไรเลยแม่
วันนี้วันอะไรอีก
วันนี้
ใครเป็นอะไรคะ
ไม่ไม่รู้
วัน เป็นมีอะไรอีกวะ ไม่รู้หนูไม่รู้แล้ว
ไม่ใช่เป็นอะไร
วันนี้พูดจริงไม่รู้จริงๆ
อืม
ถ้ารู้แล้วบอกแล้วเนี่ย
เออเพราะว่าเขา
อ่ะให้ขอบคุณแฟนๆใช่ไหมคะ
ใช่
เอ่อ
กลับลำเร็วมากอ่ะ
ได้เลย ขอบคุณทุกคนค่ะที่อยู่กันมาจนถึง แบบปลายเขาเรียกว่าอะไรอะ
สุดท้ายละ
Special episode
สุดท้ายแล้ว ไม่มีต่อละ แต่ก็ขอบคุณทุกคนที่ให้การสนับสนุน คือหลายๆครั้งเจ๊ก็ดูอย่างครั้งที่แล้วอะเราได้เราได้เทรนด์หนึ่งล้าน จาก
อืม
เอ่อ last episode ใช่ไหมคะ คือคนถ้าเท่าที่เราเห็นตรงเนี้ยก็ขอบคุณมากๆแล้ว แต่เจ๊ว่าอีกหนึ่งอย่างแบบหนึ่งสิ่งที่ต้องขอบคุณก็คือแฟนๆทางบ้าน ที่ช่วย แบบ เขาเรียกว่าอะไรแฟนๆหน้าจอที่ช่วยกัน เพราะว่าทุกคนตรงนี้รวมถึงทั้งทางบ้านด้วยอะทุกคนมีผลต่อกำลังใจหมดเลย และเจก็ได้เห็นทุกๆการ support ของทุกคนอะไรเงี้ย คือถึงแม้เจอาจจะไม่ได้มีเวลาที่จะเข้าไปตอบเองแบบทุกๆคนอะไรเงี้ย แต่เจก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ ที่ได้เห็น เพราะเจรู้ว่ามันเกิดจากคนคนเดียวไม่ได้อะ มันเกิดจากต้อง หลาย Wi-Fi ท้องถิ่นมากอะที่จะช่วยได้นึกออกไหมคะ มันต้องหลายแบบ connection อะเออที่จะช่วยในการแบบ ให้รูปเรามีการ repost เยอะขนาดนั้น หรือว่าทุกแบบทุกการกดหัวใจหรืออะไรก็ตามอะไรเงี้ยจะขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ แล้วรวมถึงในการไปงานแต่ละงานเราก็จะเห็นแบบแฟนๆที่มาให้กำลังใจ แล้วรวมถึงอย่างเมื่อวานเนี่ย คือคุณแม่ก็มาช่วยกดตะกร้าเยอะมากเลยอะจากการที่เขาก็แบบหนูก็เห็นในแบบในในแบบ X ใช่ไหม
อ๋อ
อ่า
yes
<laughs> ช่วย
โอเค
คือเขาก็ช่วยกันว่าแบบเออช่วยลูกๆด้วยนะ วันนี้ลูกๆขายของครั้งแรกอะไรเงี้ย ก็อยากให้แบบได้ยอดแบบแบบเขาเรียกว่าอะไรอะน่ารักอะเออดีกับลำทันเว้ย
เออ
<laughs> เออ ก็แบบคือทุกๆการ support อะไรเงี้ยมันมีผลต่อเจกับพี่จินนี่ แล้วก็รวมถึงทุกๆคนตรงนี้หมดเลยค่ะ แล้วก็ต้องขอบคุณจริงๆค่ะ
เออ
ใช่ค่ะ ก็อยากจะขอบคุณอัลกี้ทุกๆคนนะคะ อยู่กันมาตั้งแต่ day one จนถึงตอนนี้เลย ก็อย่างที่น้องพูดคือ พวกเราอ่ะจะไม่ได้มาถึงจุดๆนี้ ถ้าไม่ใช่เพราะว่าทุกคนทั้งทุกคนที่อยู่ตรงนี้ แล้วก็แฟนๆทางบ้าน หรือว่าจะเป็น inter fans ก็ตาม ก็พวกหนูรู้สึกขอบคุณมากๆค่ะ เพราะว่าเรื่องพิษรักเราอ่ะก็คงไม่ได้แบบจะใช้คำว่าอะไรดีอ่ะ คือสำหรับตัวหนูแล้วก็สำหรับตัวน้องด้วยอ่ะมันคือประสบความสำเร็จมากๆแล้วนะสำหรับพวกเราอ่ะคือมันเป็นสิ่งที่พวกเราภูมิใจมากๆ และสิ่งที่หนูภูมิใจอีกอย่างหนึ่งคือหนูมีอัลกี้แล้วก็หนูมีทุกๆคนค่ะ
เธอไม่เห็นสุขใจที่เธอมีเราบ้างเลย
อ่ะเราสุขใจที่เรามีเธอตลอดเวลาไง
โอเค โอเค พูดต่อได้เลย
สิ่งที่หนูสุขใจมากที่สุดก็คือหนูได้
สงสารเขาคน
partner คือน้องเจน่าค่ะ เพราะว่า
เออ
ก็อย่างที่หนูพูดไปในงาน Final Episode ว่าแบบเออ หนูก็คงไม่ได้มาไกลขนาดนี้
I love my job สุด
ถ้าเกิดไม่ได้มี partner ที่ดีแบบเขา
ๆเออ
อ่า
นี่ I love my job
ถือว่าจบสวยขอบคุณค่ะ
สุดๆใช่ค่ะ
เอออ่ะพี่มิวพี่เน่ค่ะ
เอ่อก็ขอบคุณเหมือนกันขอบก็ขอบคุณเหมือนที่น้องพูดมาเลยขอบคุณทุกคนค่ะที่ support ทุกๆอย่าง
ขอบคุณที่ support ผู้หญิงสี่คนนี้ค่ะ
เออพี่เน่หน่อยพี่เน่หน่อย
ก็ขอบคุณขอบคุณแฟนๆทางบ้าน ขอบคุณแฟนๆหน้าจอ ขอบคุณทุกคนที่มาในวันนี้ทุกคนที่กดบัตรได้ด้วยแบบขอบคุณทุกคนจริงๆ ทุกคนมีส่วนร่วมในซีรีส์นี้ให้ซีรีส์นี้ประสบความสำเร็จสำหรับพวกหนูพวกหนูว่าประสบความสำเร็จมากมากๆแล้วเกินคาดมากๆแล้ว แล้วก็ขอบคุณที่ขอบคุณออกกี้ที่ support น้องๆสุดที่รักของหนู แล้วก็เดินเคียงข้างน้องๆของหนู <laughs> ใช่ค่ะขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุกคนที่มาเป็นส่วนหนึ่งในผิดรักเราเข้าใจเนาะว่าแบบบางคนแบบทีมหน้าจอบางคนก็อยู่ไกล แล้วบางคนก็ไม่ได้มีแบบเอ่อ
เวลา
เวลาเอยอะไรเอยต่างๆหลาย
จองตั๋วไม่ทันด้วยบางคน
ๆ หลาย ๆ circumstance ที่แบบมายังมาเจอกันไม่ได้แต่ แต่มันก็แค่ยังมาเจอกันไม่ได้สักวันหนึ่งพวกเราก็ต้องได้เจอกันเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็
ทำดี
ขอบคุณมาก ๆ นะคะ
พี่จินนี่บอกทำดีๆแล้วนะเจน่า
ไม่ก็หนูไม่ใช่คนเดียวที่เขาล้ออีกต่อไปแล้วไง
เออ
เธอคำสแตน
อ่ะ
อู้แล้วก็ฝากเรื่องของพวกเราด้วยนะคะ
เออเจน่าวันนี้อยากได้เท่าไหร่
เท่าไหร่คะ
กี่โพสต์
โอ้ยเท่าไหร่ก็ได้
พูดมาเผื่อจะได้ Love My Job นะ
I love my job
ว่าจริงๆจะอะไรก็ได้เลยค่ะ คือเจไม่รู้เลยว่าวันนี้มันจะไปสุดที่เท่าไหร่ แค่ทุกคนมาแล้วทุกคนรีหรือว่าทุกคนแบบ ให้การกดหัวใจหรือว่าโพสต์ หรือว่าคิดถึงหรือว่าอะไรก็ตามอ่ะ
ไม่เพราะเมื่อวานเราได้โบนัสจากแก้มฝั่ง
หนูไม่อยากได้แล้วจะรู้สึกว่า
เราได้โบนัสจากแก้มฝั่งขวาแล้วไง
ไม่เอาแล้วไม่ขอแล้ว
พอแล้ว
แล้วแก้มฝั่งซ้ายเราไม่อยากได้หรอ
เมื่อวานอุ่นแม่ทำงานหนักเกินพอแล้ว
นี่วันนี้ คุณแม่ก็ทำงานหนักเหมือนกัน
ใช่วันนี้อุ่นแม่ต้องได้พัก วันนี้ special episode ค่ะ เราอยากมาคืนความสุขให้กับทุกคนมากกว่า
ใช่ไม่ต้องเหนื่อยแล้ว
ก็ joy ๆไม่ต้องเครียด อยากให้ดูแล้วก็มีความสุขแค่นั้นก็พอ
ไม่แต่พวกพี่อยากรู้ไงเอาสักเท่าไหร่ดี
อ่ะแม่จะเทรนให้หนูเท่าไหร่ล่ะ
หนึ่งเทรนก็ได้แล้วแม่
อ่ะแม่คนเดียวแม่จะเทรนให้หนูเท่าไหร่
หนึ่งเทรนก็ได้
สอง เอ็ม ปะล่ะลองดู
โอ้โห
แม่เทรน สอง เอ็ม คนเดียวเลยเหรอคะ แม่สัญญากับหนูก่อน
ไม่เดี๋ยวแฟนๆในไลน์จะสอง เอ็ม ให้ไงลองดู
หนุย
โอ
โอ
โอ้
ย
้
้
สองถ้าสองถ้าสอง
ไม่
อะไรนะคะ
เอ็ม มันก็จะต้องสองเด้งจากเดิมใช่ปะ
โห
เอาล้านหนึ่งเท่าเดิมก็ได้
ไม่ใช่ไม่อยากได้แต่ว่ากลัวเหนื่อย
ร้านหนึ่ง ร้านหนึ่งเท่าเดิมจะเสียสละแก้มฝั่งขวาให้พี่จินนี่ใช่ไหม
ได้เลย
เอาแบบไหนเอาแบบเดิมไหม
ฝั่งไหนก็ได้แล้วแต่
แม่ให้หนูนอนบ้าง
เอาแบบไหนเจน่าแบบไหน
เอาฝั่งหน้าหนูสวยฝั่งซ้าย เอา
แต่ว่าเมื่อวานแก้มฝั่งฝั่ง
เอาแก้มเอาแก้มฝั่งขวาก็ได้
เมื่อวานเขาโดนฝั่ง
โดนฝั่งขวาโดนไป
ขวา
ขว
แล้ว
เอาฝั่งซ้ายก็ได้
า
ฝั่งนี้
อ่าให้ให้เหมือนเดิมไหม
ใช่ เหมือนเดิมไหมคืออะไรคะ
เอาต้องหอมแบบไหนหอมเบาๆหรือหอมแบบยังไง
แล้วแต่เลย
เออ
เออ
เราจะไม่เสียฝั่งเดียวพี่เน่จะ
แล้วแต่ใจ
เป็นเพื่อนเจน่ะ
เธอเอาด้วยไหม
เดี๋ยวเรา
ไม่ไม่เป็นไรค่ะ
เราสองคนเป็นเราสองคนเป็นพยานแล้วกัน
<laughs> รอ
อ๋อ
โอ๊ยใจไม่ถึงพึ่งไม่ได้เลยว่ะเตง
เออ
ไม่
ไม่ได้นะอันนี้งานใหญ่
พี่เน่จะเสียสละไหมสักข้างหนึ่งให้พี่มิว
อันนี้งานใหญ่รางวัลต้องใหญ่กว่าเดิม
พวกเราพวกพวกเราพวกเราเป็นคนเอ่อ private ค่ะ
เออ
เอ
อ
เออ
เรา
ืม
า
support น้องค่ะเรา support น้อง
เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็รู้
เดี๋ยวเจน่าจัดจัดให้ใช่ไหม
เดี๋ยวรอดู
เดี๋ยวก็รู้ private ไม่ private
เออ
เออ
รอบึ้นบึ้นออกมาก่อนเถอะ
เออ
อย่าแปลว่าถ้าวันนี้ สอง เอ็ม เจน่าจะเสียสละ แก้มอีกฝั่งหนึ่งให้พี่จินนี่
ค่ะ
รอชมได้ในโซเชียลของพิษรักเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ
แต่ไม่ต้องเครียดนะคุณแม่
เออ
หนูเข้าใจคุณ
ใช่ค่ะ
สบายสบาย
เมื่อวานคุณแม่ส่งแบบทำงานอย่างหนักเลย
ใช
อ่าวัน่นี้ก็ต้องส่งงานหนักอีกวันนึงก่อน
ก็เจน่าว่าไงหนูก็ว่างั้นค่ะ
เออไอเราไม่ตอบนะคะเจน่า
ค่ะ
เออโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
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 อ่ะอินเสิร์ต